สวัสดีครับพบก,กับผมนะเบย์บอยนะครับจากช่องแมงกะ b ีฟิล์มนะครับตอนนี้ก็ถึงเวลายามเย็นๆแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะกินผลไม้มื้อเย็นนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าผลไม้ของเรานะครับมีกี่อย่างแล้วก็มีอะไรบ้างนะครับนะครับทุกคนผลไม้ของเราวันนี้ มีอยู่สามอย่างไงมอมมานนี้แล้วม,มามานี่มองจะกินผลไม้มันกินไม่ได้หรอกมอมดูทำท่ามันกินไม่ได้หรอกผลไม้นะ่ะน่ครับทุกคนดมอะไรไหนอันนี้ของคนเจนมากินได้ที่ไหนหรออ่าดมดม <laughs> อืม อืมนั่งอย่างงี้ด้วมาทำอย่างงี้นั่งอย่างงี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เหยียบกองนั่งอย่างงี้แล้วมานั่งนั่งอย่างงี้นั่งอย่างงี้นะแล้วนั่งอย่างงี้เราเราเนี่ยยุงเยอะเลยลเรามาแล้วเดี๋ยวทำคลิปไม่จบยุงมาจากไหนเอายุงด้วยเหรออืมอืม ตอนนี้จะได้กินไหมครับจะมอมมาแบบว่าจะมากินเหรอมันกินไม่ได้ <c oughs> มอบลองมาบลองมาบลองโอเคมอบลองกินไม่ได้โอ้โหเอ้าแล้วมอบแล้วมันกินไม่ได้ <c oughs> โอ้ยอยกให้กินไหมเนี่ยอมหมากินไม่ได้ไไดให้กินไปแล้วอาหารเปี้ยกล่ะตอนนี้คนคนจะกิน น้าน่นา,นนาน่ไม่ได้อืมคลิปนี้ก็จะไม่ได้กินกันตอนนี้แหละอา้าจะมองเปลี่ยนใจนะฮะไปแล้วเออเว้ยเปิดคลิปมาก็มาควรผมเลยนะครับจะกินผลไม้มากินไม่ได้นะถ้ากินจริงมันก็ไม่กินนะครับนี่มาละก้นะครับผมอือกอ้ยนะครับ แล้วก็มันแก้วนี่นะครับทุกคนมาครับผม,มอยู่กลางแจ้งก็ยังอุตส่าห์จะมียุงอีกเหรอเนี่ยนะครับกินอะไรก่อนอกินกล้วยก่อนนะครับกล้วยก่อนจะได้เรื่องง่ายๆนะทุกคนนะฮะอันนี้เสือวิเศษครับ,พกไ,ไกรบพกไปได้ทุกที่นะครับพกไปได้ทุกทีนออ่นะครับเดี๋ยวพกหมอนพกพมพกเต็นเออนะครับเหมาะเลย นะครับมา <c oughs> ขนาดผมนั่งอยู่อย่างเงี้ยยุงมันยังมาเลยทุกคนเพราะยุงมันเยอะนะนะครับยุงเยอะ <c oughs> คือผมจะได้เต้นสักหลังนึงนะทุกคนนะ นะครับวางแผนว่าเออได้เต็นสักหลังหนึ่งก็จะทำคอนเทนต์ตักตรงนี้หาฟืนอะไรมาต้มอ,อะไรกินนะครับเออทำคอนเทนต์ไปอืมอืมผมว่านะกว่าผมจะจบคลิปเนี่ยผมคงจะเป็นอาหารยุงไปแล้วแหละนะครับนะต่อไปกินอะไรดีไอ้ขราวเนี้ยมันต้องปอกแล้วนะครับ แต่กล้วยนะ่ะไม่ต้องใช้มีดแต่ไอเนี่ยใช้มีดก็ได้ใช้มือก็ได้แต่มีดดีกว่ามาเปิดแกวมันแกวแต่ผมบอกให้เลยนะกล้วยกับเออ่มะละกอเนี่ยมันเป็นผลไม้ที่เป็นยาระบายนะไม่แน่นะครับแมนกระบี่กินจบคลิปนี้หน้าจะจจ๊ด ลึกเปล่าก็ไม่รู้นะครับอืมจุดหรือเปล่าไม่รู้นะทุกคนนะโอ้เนี่ยครับทุกคนโอ้หลุจริงๆยุงที่นี่อืมทุกคนไอีเราก็ลืมว่าต้องเอาอยาการยุงมาจุดนะครับขณะเอาอยาการยุงมาจุดจ่ะมันยังไม่กลัวเลยทุกคนนะครับอ mà chứ chóp bứt chế อืมกินไปดูยุงไปนะครับไม่ได้จุดจานยุงมานะครับอืมอืม โอ้สุดยอดครับมันแกว <c oughs> อะไรอืม <c oughs> มอมตัวเมียก็จะมามันเปผลไม้กินไม่ได้ดอกหมานะ มาละก,กอ,อตอนนี้ช่องที่ตอกผมอะ่ะมันไลฟ์ไม่ได้นะโดนระง,งับการไลฟ์ไปแปดวันนะครับเนื่องจากผิดกฎชุมชนวันนั้นผมไปพูดเรื่องคดีแตงโมไปพูดเรื่องผู้ชายบนเรือที่ลักษณะหื่นกามอะไรประมาณนี้เนาะ ไปพูดเรื่องเพศซวยเลยโดูลงโทษนะครับอ่ะไม่เป็นไรดีนะ YouTube มันไม่ได้กดรายแรงขนาดนั้นไม่งั้นแล้วก็พูดอะไรกันไม่ได้เลยนะครับทุกคนอืม จอดของยุ่งเลยนะคือแบบว่ามืดมาเนี่ยคือเราต้องรีบเรียกว่ารีบเข้าไปนอนนะครับทุกคนไม่งั้นเสร็จนะฮะเสร็จยุงเนี่ยแค่นี้มันก็จะหามผมอยู่แล้วเอ้ยก่อนข้างหลังเนะี่ยผมฟันกระถิ่แล้วนะครับเดี๋ยวต้องรอให้มันแตกผมว่าอาทิตย์หนึ่งมันยังไม่แตกหรอกเนี่ ผมคิดว่านะ่าจะใช้เวลาประมาณสองอาทิตย์แหละกว่าจะได้กินยอดกระถินใหม่ก็นู่นแหละผมว่าปีใหม่พอดีแหละได้กินยอดกระถินก็ยังดีนะนะครับช้าสุดปีใหม่ก็ยังดีนะครับอ่ะเดี๋ยวเราก็โอ้นูกกระยางสวยมากเลยบินข้ามมาบินกลับ,บลังนะครับเออดีดีด,ดีมาเราก็จะหั่นนะครับปืดนี่ ว้าวห่านเป็นกลมๆนะครับมีเม็ดด้วยนะครับมีเม็ดเดี๋ยวผมต้องฝึกตามส้มตาม,มานะทุกคนนะคือผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบกินส้มตามมากเลยนะแต่อย่างว่านะถ้าเราซื้อเขาตลอดมันก็หลายตังค์แล้วก็ไอ้ที่เขาตำเนะ่ยเขามากักจะใส่ผงที่รดเยอะนะครับอืมเอาละนี่คือมะละกอนะครับมะละกอ Okay. เอออืมอะไรของมอมไม่ได้ไม่เอาอะจะกินอะไรอ่ะเอาแล้วทุกคนอารอนจะมอมแกล้งแล้วกินอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวให้ เดี๋ยวนะเทเย็นจะกินกล้วยใช่ไหมอ่ะนี่คือกล้วยโอ้หมอมกินกล้วยเชื่อละโอ้หมอมกินกล้วยเหรอมันกินได้เหรอมอมเฮ้ยมันกินได้วะทุกคนมอมกินผลไม้ นี่เราต้องมาป้อนหมาอีกแล้วเนี่ยอือแล้วนี่น้อง็ฆ่าไปข่าไปเลยฆ่าไปข่าไปข่าไป,ข,าไปข่าไปอะไรมานั่งกินอยู่ข้างหน้านี่นะครับกินให้ดีนะมอมนะอืมผมยังกินไม่หมดเลยยังกินมะละกออยู่ ไ่ได้นี่นี่นี่น,น,นี่ไม่ได้นี่น,นี่นี่เลยนี่เลยเจ้ายังกินค้างอยู่เอา้ายังกินค้างอยู่เอา้าเอ้าไม่ได้ต้องกินอืมเอากินสิ

ตอนนี้มีมอมมาก่อกวนนะฮะอือย,ยุงก็เยอะมอมให้ความร่วมมือหน่อยถ้ากินก็กินถ้าไม่กินมอมต้องไปนั่งที่อื่นเข้าใจไหมเออนิ่งเลยเว้หมือนดนสะกดจิตนะฮะอือ อ้าวไม่กินเมื่อกี้กินอยู่นะแต่กินอย่างก,ก็แมวดมก็ยิงก็ยังดีมันยังได้กิน่ะให้มอมตัวมเมียไม่รู้กินหรือเปล่านะนะครับถ้ากินก็กินนะถ้าไม่กินก็ทิ้งไปหนึ่งลูกก็ยังดีนะจะมอมมันยังได้กินไปเกือบเกือบครึ่งลูกนะไม่รู้อารมณ์ไหนนะครับ ตอนนี้ยุงเริ่มจะหามผมแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าเรานั่งตรงนี้มันก็เริ่มมืดแล้วไงอืมเลืกอยุงกัดอืมมะละกออ่ะมันไม่ค่อยหวานแล้วครับทุกคน แต่มันแกแ้วเราต้องต้องกินให้หมดนะครับมันแกวก็ไม่ได้หวานหรอกแต่มันก็ทาอยู่ ออืจะเปิดพัดลมไล่ยุงก็ไม่ได้หนาวอืมมีทางเดียวต้องกยากนยุงครับโอเคอื อืมผมชอบนะมะละกอผมว่าผมเสร็จแน่ไอคา่าเสร็จแน่เนี่ยห้องน้ำแน่ๆนะครับนะเดี๋ยวตาป่าตรงนี้เป็นอสองชิ้นที่เหลือไว้กินพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าผมกินหมดไม่ได้มันอิ่มมากอุ้ยอุ๊ยอุ๊ย,ยถ้ากินตั้งแต่วันๆนะยุงไม่มาหรอกนะครับแต่ก็ไม่แน่นะ ผมนั่งตรงนูนะ้นอะยุงยังหาผมเลยอืมอืออันเนี้ยพันอันนี้นอนนฮอลแลนด์นะฮะอักกรอฮอลแลนด์อืม อโอ้งนงไงยุงกัดขมตอนนี้จะเหลือกล้วยอยู่สองลูกนะครับพุกคนเอาไว้กินพรุ่งนี้ มรก,กอรเดี๋ยวมัดใส่ถุงไว้นะครับเดี๋ยวแมงวีหรืออะไรมันตอมนะฮะส่วนนะครับเปลือกคือเราทิง้งไปได้เลยครับเพราะมันเป็นของธรรมชาติเดี๋ยวมันใกล้แห้งเหี่ยวแล้วก็ย่อยสลายไปอุ้ยโอเคนี่ครับที่เหลือเราก็จะเก็บเอาไว้กินในวันพรุ่งนี้ <c oughs> ยุงจะหามผมแล้วครับโอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับยึยงกาด